สวัสดีค่ะ ตอเจริญการยางนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตราคาล้อและยางป้ายแดงค่ะ ตอนนี้นะคะ ปัจจุบันราคาขยับขึ้นทุกตัวทุกเบอร์เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตราคานะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้ก็คือแม็กที่เราแกะยางขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ของเก่าที่เทิร์นลูกค้าไว้จะไปชั่งกิโลขายค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆมาเปลี่ยนยางนะคะ โลโก้มันหายมันหลวม หากว่าของเรามีเราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าฟรีนะคะ มาอัปเดตกันที่ตัวแรกเลยค่ะ จะเป็นล้อมิตซูไททันนะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้ยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ยางที่ติดมาจะเป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ชุดละ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ ราคาแม็กพร้อมยางเลย แล้วก็จะมามิตซูไททันตัวเตี้ย แม็ก ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะ ตัวนี้ยังราคาเดิมอยู่ก็คือชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สเปคยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ สองสองห้า หกห้า อาร์ สิบหก ค่ะ Bridgestone Duravit รุ่น อาร์ หกหกศูนย์ เอ ยางสี่เส้นยังราคาเดิมก็คือ เก้าพัน บาทค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็น Revo ตัวเตี้ย แม็ก ห้า รู หนึ่งร้อยสิบสี่ ค่ะนะคะ ชุดนี้ยางคู่ตัวดันลอป ยางที่ติดมาเบอร์ สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก ชุดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปัจจุบันนะคะยางจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดแล้วค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมียางที่ติดมามี Bridgestone แล้วก็มิชลินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มาถึงชุดนี้ค่ะ Ford ขอบ สิบเจ็ด รุ่นใหม่นะคะ มาพร้อมยางขนาดใหม่ด้วยค่ะ ยางจะเป็นเบอร์ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แม็กตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวค่ะ ยางที่ติดมาจะเป็นยี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้า ค่ะ ยางสวยแดงร้อยนะคะ ชุดละ สองหมื่นห้าร้อย บาทค่ะนะคะ กระบะฟอร์ดใส่ได้ทุกรุ่นเลย สูงขึ้นกว่าเดิมประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ จากเทียบกับ สิบเจ็ด ของเดิมค่ะ เพราะว่ายางเป็นซีรีส์ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็มา เอเวอเรสต์ค่ะ เอเวอเรสต์ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปแม็กทูโทน ราคาชุดละ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ ยางที่ติดมาของ ยี่สิบ เอเวอเรสต์นะคะ จะเป็น Goodyear ค่ะ ยางเบอร์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ มีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ จะเป็นแม็กดำเดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมค่ะนะคะ นี่ก็คือกำลังขนของขึ้นรถค่ะ เพราะว่าสาขาสองนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิมาเติมของค่ะ ทั้งนี้นะคะ ราคาที่นู่นก็จะเพิ่มไปประมาณชุดละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ แวะตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นนิสสันเทียร่านะคะ ไม่แน่ใจค่ะ ขอบ สิบแปด นะคะ ชุดละ สามหมื่นสองพัน ค่ะ ยางสวยมากนะคะ เมื่อกี้ใครหาอยู่นะคะ มีของหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็นะคะ มาถึงรถเก๋งนะคะ Honda นะคะ Civic อาร์ เอส ค่ะ ตัวนี้แม็กดำดุมาก อยู่ที่ชุดละ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เมื่อกี้ อาร์ เอส ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ มาถึง Isuzu Highlander ขอบ สิบแปด ค่ะ V-Con Max นะคะ เมื่อกี้ แม็กจะเป็นสีดำด้าน ดำดุค่ะนะคะ ยากนะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน พร้อม milling เรียบร้อยค่ะ ตัวท็อปแม็กจะเป็น two-tone นะคะ คือชุดนี้ค่ะ สามหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ พร้อม milling แล้วก็ตัวเป็นตัวเริ่มต้นแม็กสีบรอนซ์นะคะ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ค่ะ MU-X ขอบ ยี่สิบ ชุดละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ค่ะ และนี่เลยค่ะนะคะ เอเวอเรสต์ตัวสปอร์ตนะคะ แม็กจะเป็นสีดำนะคะ ดำเงาดุนะคะ ตัวนี้ อ่า Wildtrak ค่ะ ชุดละ สองหมื่นหกพัน เมื่อกี้นะคะ ตัวสปอร์ต เอเวอเรสต์ขอบ ยี่สิบ จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะนะคะ แม็กสีดำนะคะ อันนี้ Wildtrak สิบแปด สองหมื่นหกพัน ค่ะ อ่า มาถึง Revo ค่ะ ตัว สองจุดแปด ขอบ สิบแปด ชุดละ สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ Revo แล้วก็มา Fortuner ขอบ สิบแปด ค่ะ Fortuner ขอบ สิบแปด ชุดละนะคะ สองหมื่นเจ็ดพัน ยางคู่ตัว Dunlop ยางคู่ตัว Bridgestone แล้วก็มิชลินอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน ค่ะนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะนะยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ มาถึง Ford ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ Ford ขอบ สิบเจ็ด ตอนนี้แม็กพร้อมยางอยู่ที่ชุดละ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ยาง สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ที่ลูกค้าถามถึงตอนนี้ราคายางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ยางสี่เส้นค่ะนะคะ ลูกค้าคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ขยับขึ้นทุกเบอร์เลยนะคะ เอาไว้เป็นว่าลูกค้านะคะ เช็คยางใหม่สเปคเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน ถ้ามันประหยัดกว่ามันคุ้มนะคะ ค่อยมาใช้บริการเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่ามันราคาพอๆกับยางใหม่ มาแล้วไม่คุ้มเปลี่ยนยางใหม่ที่ร้านใกล้บ้านนะคะ สะดวกที่ไหนเปลี่ยนได้เลยที่นั่นเนาะนะคะ เปลี่ยนใกล้บ้านเขาก็จะดูแล service ลูกค้าได้ดีค่ะนะคะ ลูกค้าใกล้ที่นี่ก็มาใช้บริการได้ไม่ว่ากันค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นของกระบะตัวเตี้ยค่ะนะคะ ที่พี่ๆเห็นอยู่นี้จะเป็นล้อของ Isuzu ขอบ สิบหก ตัวเริ่มต้นค่ะ แม็กจะเป็นสีบอลนะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท พร้อมน็อตแท้จากศูนย์นะคะ ของเก่าของเดิมสามารถเอามา turn เป็นส่วนลดได้ สเปคยางที่ติดมากับรุ่นนี้จะเป็นเบอร์ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก Bridgestone Duravit รุ่น อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ค่ะนะคะ ยางป้ายแดง แดงถอดศูนย์ ยางสวยแดงร้อยค่ะ ที่ร้านจะเป็นป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ อ่า แล้วก็จะมีตัวท็อปค่ะ ตัวท็อปจะเป็นแม็ก two-tone นะคะ ของ Isuzu ตัวเตี้ยขอบ สิบหก ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็มีตัว X Series ค่ะ จะเป็นแม็กสีดำเงา ตัวหนังสือโลโก้ Isuzu จะเป็นตัวสีแดงเป็นเอกลักษณ์นะคะ ฝั่งนี้จะเป็น Mitsu Titan ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ขอบ สิบแปด ค่ะ Pajero Sport สามารถใส่ได้นะคะ อ่า ทั้งสองตัวนี้จะเป็นของกระบะไททันพัทค่ะ รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ อ่า เริ่มต้นที่ขอบ สิบแปด ชุดละ สองหมื่นหกพัน ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ยางสวยแดงร้อยนะคะ พร้อมน็อตของเก่าของเดิมรับเทิร์นได้เช่นกันค่ะนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ราคาแม็กพร้อมยางอยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สเปคยางที่ติดมาจะเป็นเบอร์ สองสี่ห้าหกห้า สิบเจ็ด ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปาเจโร่รุ่นเก่าสามารถใส่ตัวนี้ได้นะคะ ใช้งานกำลังดีค่ะ สวยด้วยนะคะ ตัวนี้กระบะไททันตัวสูงสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเตี้ย แม็กจะเป็น ห้า รูนะคะ ใส่ด้วยกันไม่ได้ค่ะนะ มิตซูไททันนะคะ บ่าตรงกลางนะจะเล็กนิดเดียวนะ จะเล็กที่สุดในกระบะบ้านเราค่ะนะคะ เมื่อกี้จะเป็น เอ่อ Xpander นะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็จะมา Accord Accord ตัวนี้ สองหมื่นสองพัน ค่ะ Accord แล้วก็จะมายาริสสปอร์ตพรีเมียมนะคะ มีสองลาย แล้วก็ยางที่ติดมา สอง ยี่ห้อค่ะ ยางคู่ตัวดันลอปชุดละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ยางคู่ตัวบิโซนชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็จะมีนิสสันอัมเมร่าขอบ สิบห้า ค่ะ ยางคู่ตัวบิโซนชุดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ยางคู่ตัวดันลอปชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท อันนี้ราคาแม็กพร้อมยางทั้งคู่เลยนะคะ สเปคยางยาริสนะจะเป็น หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ยางสวยมาก แล้วก็สเปคยางที่ติดมากับอัมเมร่าจะเป็นเบอร์ หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะนะคะ ขนขึ้นรถเรียบร้อยนะคะ พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ พี่ๆที่นัดรับระหว่างทางจากปทุมไปชัยภูมินะคะ คนละครึ่งทางจะไม่เสียค่าจะส่งนะคะ ก็คือรอรับได้เลยค่ะนะคะ เห็นแวบๆอยู่นี้จะเป็นมิตซูไททันนะคะ ของกระบะรุ่น Limited แม็กจะเป็นดำเงาดำล้วนค่ะ ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และนี่คือพระเอกเลยตอนนี้นะคะ จะเป็นตัว top sale ของที่ร้านค่ะ ขายดีมากนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าราคาไม่สูงไปแล้วได้ของดีไปใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ ขอให้ยางหมดอายุการใช้งานแม็กมาสภาพไหนได้หมดลูกค้าจะใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ ได้ใหม่ยกชุดเลยทั้งแม็กแล้วก็ยางเปลี่ยนน็อตใหม่ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้และปัจจุบันติดตั้งได้แล้วไม่ต้องใส่อุปกรณ์เสริมนะคะ ตัวนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีเครื่องมิลลิ่งเจาะ